ละครที่สามารถดูดเลือด creep ได้ เออ เห็นไหมแป๊บเดียวเลือดเต็มแล้ว ไม่ต้องกลับบ้าน เสียเวลาตี creep ดีกว่า เห็นจังหวะนี้เหมือนว่าไวโอจะอยู่ล่างคนเดียวครับ ผมก็เลยพุ่งเข้าไปแอบในพุ่ม พอเดินมาใกล้ผมก็อาริสุไปหนึ่งทียังไม่ตาย แล้วก็โดนเรียบร้อยครับ ซิลเห็นเพื่อนตายต่อหน้าก็เลยจะมาแก้แค้นให้สับ ulti ไปเต็มๆแต่ไม่โดนเลยครับ โดนลมเต็มๆ <laughs> ในจังหวะนี้เลนกลางเหมือนจะมีประเด็นกันครับ และผมจะขี่หลังบีแจนไป เอาเฮ้ยเฮ้ยเพื่อน เอาแล้วไม่รับไปด้วยล่ะเฮ้ยเออไม่ได้อะไรเลย ไอ้เพื่อน ไหนๆก็ไม่มีอะไรทำนะครับ ผมก็เลยโยกมาตี dark ซะเลย เออ ดี อย่างน้อยก็ได้ dark ในจังหวะที่ creep กลางกำลังจะเข้าป้อมครับ ผมได้พุ่งเข้าไปตีป้อมหนึ่งทีแล้วก็โดดออกมา แต่เหมือนว่าบีแจนจะใส่สุดครับ กระโดด flicker ย่ำกระหม่อมเข้าไปกลางวง โอ้โหใจเย็นเพื่อนช่วยไม่ได้ โอ้โห และจังหวะนี้ผมก็เหมือนจะทำอะไรไม่ได้ครับ ก็เลยต้องถอยออกมาก่อน พอพักจากการ fight เนี่ยก็มาเอามังกรอีกหนึ่งตัว ไอรีจ๋าจะไป